ขี่มอเตอร์ไซค์ชนครับกับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยกันด้วยความเร็วประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ ชนกับมอเตอร์ไซค์กันเอง
ครับก็ขาหักสามท่อนแล้วลูกสะบ้าแตก
โอ้โฮ แล้ววิธีการรักษาคุณหมอให้ทำยังไงบ้างคะ
ก็คือดามเหล็กครับดามเหล็กแล้วก็ปล่อยให้เวลามันผ่านไปเพื่อที่จะให้กระดูกมันมันยืดออกมาต่อ
อ๋อ ค่ะ ทำให้ตอนเนี้ยพี่เอสคือไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้
ใช่ครับ
เดินได้ไหมคะ
ณวันนี้ยังเดินไม่ค่อยสะดวกครับ
ตอนนี้หนึ่งปีกว่าแล้วยังไม่ค่อยสะดวก
ใช่ครับ
ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะพี่เอส
ก็คือใช้ไม้เท้าสองอันนี้ครับเป็นตัวประคองตัว
อ๋อ ตัวช่วย
ช่วย
แล้วที่ขาเนี่ยล่ะคะ มีอุปกรณ์หน้าตา
ก็ขอ
ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
ขอโทษครับมันเป็นเหล็กเหล็กที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรทำให้เรา
อ๋อ
ไม่ปวดขามากไปกว่านี้
ค่ะ
เวลาเราเดินนะครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าไม่มีไม้เท้าตอนนี้ก็จะยังเดินตามปกติไม่ได้
ลำบากแล้ว
ลำบาก
ที่สำคัญปวดมาก
ปวดมากด้วย
มันจะเดินได้แค่ประมาณ สามสี่ เก้าเองครับถ้าไม่มีไม้เท้า
แล้วอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยที่เป็นเรื่องที่เราทุกข์หรือว่าท้อใจพี่เอสจากที่ศึกษาอาจารย์ออสมาหรือว่าศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยเอง แล้วก็สิ่งที่เราเผชิญอยู่คิดว่าบ้านเราเนี่ยมีปัญหาเหล่านั้นไหมคะ
ผมคิดว่ามีครับ คือบางทีบางอย่างเนี่ย เราเราทำเราพยายามจะทำให้ดีละ
อ๋อ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็ได้เท่านั้นเอง
อืม
ในขณะที่ผมมองเห็นบางคนเนี่ย เขาเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขาแค่อยู่เฉยๆมันก็ดีขึ้นด้วยด้วยด้วยตัวของมันเองล่ะ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเรื่องฮวงจุ้ยมันมันเป็นสิ่งที่ที่ที่ไม่น่าเชื่อแต่มันต้องเชื่อละ
จุดที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ มันก็มีหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นธนูลม ทางสามแพร่ง หม้อแปลงไฟ นั้นมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพทั้งนั้นเลยนะครับ สิ่งต่างๆที่อาจารย์พูดเนี่ยมีผลทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่ามันไปโดนจุดไหน โซนไหน โดนใคร ผู้หญิงหรือผู้ชาย อันนี้ต้องว่าที่หน้างานว่าโดนตรงฝั่งไหนดีกว่า ประเด็นหลักเลยคือตอนนี้ หาประตูหน้าให้เจอก่อนครับ ว่าประตูหน้าคือจุดไหน จริงๆแล้วประตูหน้าคือการหันหน้าไปทางสิ่งที่คุณเดินเข้า นั่นคือประตูรั้วเหล็กข้างหน้า ซึ่งถ้าขยับมาอีกนิดนึงเนี่ยมันจะมีประตูเป็นบานยกขึ้น เป็นประตูอีกสองบาน แล้วฝั่งขวา อีกฝั่งหนึ่งจะมีอีกหนึ่งบาน ถ้าเรามองหันหน้าออก จะเห็นว่าทางสามแพร่งอยู่ฝั่งขวา อันนี้โดนผู้หญิงนะครับ แต่ถ้าเราหันกลับฝั่งไปประตูข้างที่กำลังมองออกไป ทางสามแพร่งจะอยู่ซ้ายมือ จุดจุดนี้เขาบอกว่าโดนทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผมแนะนำว่าฝั่งขวาให้ปิดซะนะครับ แล้วก็ ใช้ประตูโซนหน้าอย่างเดียวหรือไอ้ประตูสองบานที่ไม่ได้ใช้แนะนำว่าให้ใส่ธรณีกั้นเข้าไปเลยถึงจะไม่ได้ใช้ก็ตามนะครับเพราะตรงนั้นยังถือว่าเป็นประตูอยู่ ก็ใช้ประตูเหล็กทางเข้าตรงนั้นเป็นทางหลักนะครับตรงนั้นคือหน้าบ้านเราไม่ใช่ประตูข้างต่างๆที่คุณคิดว่าตรงนั้นคือหน้าบ้านนะครับสองตอนนี้ไปถึงหลังบ้านเลยเนี่ยจุดที่ผิดก็คือประตูหลังบ้านไม่มีธรณีอันนี้เก็บทรัพย์ไม่ได้เลยหาทรัพย์ได้ลำบากมากนะครับเพราะว่ามีเงินเท่าไหร่ก็จะไหลออกหมด นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือห้องน้ำชั้นล่างไม่มีครับหัวใจหลักของมนุษย์ทุกคนคือห้องน้ำชั้นล่างถ้าห้องน้ำชั้นล่างไม่มีการหาทรัพย์หรือการเก็บทรัพย์จะยากนิดหนึ่งนะครับอาจารย์แนะนำให้แก้สามจุดหลักๆนี้ก่อนส่วนตำแหน่งห้องนอนทุกห้องของคุณระหว่างคุณกับแม่อันนี้ถูกต้องแล้วก็คือมีการกางมุ้งนอนอยู่แล้วนั่นคือการป้องกันตัวเองโดยถูกต้องแล้วแต่ตอนนี้เรากำลังเจออยู่ที่ภายนอกครับก็คือแก้จุดหลักๆที่อาจารย์บอกสามจุดนี้ก่อนแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นครับอันนี้แหละครับคือจุดที่ เราบอกว่าเราต้องมองให้ออกและตีโจทย์ให้ออกนะครับจากที่เขาเกิดอุบัติเหตุและขาหักเนี่ย มันส่งผลเพราะว่าบ้านหลังนี้มีประตูหลายบานนะครับซึ่งประตูหน้าเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชาย เราลองมองภาพนะครับตอนนี้ประตูเขามีทั้งข้างหน้าและข้างๆสามารถโดนได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายซึ่งเป็นสาเหตุทำให้แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้ชายมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุคือทุกอย่างเป็นส่วนประกอบกันทั้งหมดนะครับจะให้บอกว่าเกี่ยวกับฮวงจุ้ยโดยตรงเลยเกี่ยวกับศาสตร์ของตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยตรงเลยเขาบอกว่าครึ่งหนึ่งคือธรรมชาติส่งผลอีกครึ่งหนึ่งคือมนุษย์เป็นคนกำหนดซึ่งตอนนี้ตัวเขาเองกำหนดในการทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำโรงฆ่าสัตว์นะครับส่วนตัวบ้านของเขาก็ไปอยู่ในมุมของทางสามแพร่งก็เลยส่งผลให้ทั้งสองอย่างมาพร้อมกันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาขาหักถึงสามท่อนได้ครับเอาละครับตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นมาถึงห้องนอนชั้นบนนะครับซึ่งห้องนอนเนี่ยอาจารย์กำหนดเสมอว่ามันเป็นจุดที่รวมของสุขภาพเราทั้งหมดแต่ตำแหน่งของห้องนอนเขาเนี่ยอยู่ในโซนหน้ากลายเป็นว่าโซนหน้าเนี่ยเรารับก่อนเลยเพราะว่าอยู่ใกล้ทางสามแพร่งมากที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เราไม่สามารถกำหนดได้เลยว่าตรงไหนคือตำแหน่งหน้าบ้านเขาเพราะเขามีหลายประตูนะครับมีทั้งประตูหน้าสองบานมีประตูข้างอีกหนึ่งบานถ้ากำหนดประตูข้างอันนี้เป็นหน้าบ้านกลายเป็นว่าเขาหันหัวนอนไปหน้าบ้านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยประตูไหนถ้ามันไม่ได้ใช้จริงๆให้ปิดตายไปเลยนะครับตอนนี้เท่ากับตำแหน่งนอนของเขาเราเรายังกำหนดตำแหน่งไม่ได้แต่สิ่งที่เขาทำถูกต้องคือเขากางมุ้งนอนแสดงว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดภายในของเขาเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยเขาแก้โดยการกางมุ้งไปแล้วนะครับแต่ที่เกิดเรื่องสุขภาพของเขามันไปเกี่ยวกับเรื่องทางสามแพร่งที่อยู่ภายนอกโดยตรงครับ
ขอแจ้งข่าวช่องทางการติดตามอาจารย์ธนวันต์และตี่ลี่ฮวงจุ้ยให้ได้ทราบ นับจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆ ของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ย โดยอาจารย์ธนวันต์ในเพจใหม่ โดยกดติดตามได้ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ย บาย ธนวันต์ จิระเจริญเวชกดเลย แล้วคุณจะได้รู้จักกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่มากกว่าคุณเคยรู้จัก